สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel จ้าสวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า วันนี้จอยก็มีแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย เป็นงวดประจำของวันที่ 15 เดือน 2 2565 มาให้พี่พี่ FC ของเราได้รับชมตามเคยจ้า สำหรับวันที่ 15เนาะจ้าจอยกับบ่มีผลสรุปเนาะจ้า PPFC จ้าเนื่องจากว่าวันที่ 14 จอยกับบ่ได้ทำลงไปเนาะจ้าก็ต้องขอโทษขออภัย PPFC หลายๆจ้าแต่ว่าจอยสิพา PPFC มารับชมย้อนหลังจักหน่อยจ้าสำหรับแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายเนาะจ้าวันที่ 11 จอยเคยทำไปรอบหนึ่งเนาะจ้าแต่ว่าวันที่ 11เนาะจ้าเพิ่นก็ได้ทำการหยุดไปเนาะจ้าเนื่องจากว่ารางวัลเพิ่นบ่ออกเนาะจ้าเพิ่นได้ทำการหยุดไปจ้าแต่ว่าวันที่ 11เนาะจ้าถ้าเกิดว่าพี่ๆ FC คนใดเข้ามารับชม แล้วเอาไปเป็นแนวทางของวันที่ 14ก็สิถือว่าสิเข้าตรงเต็มๆเนาะจ้าเช้าบ่ายจ้ารอบเช้าจ้าวันที่ 11เนาะจ้าจอยให้เด่น 54 รูด รอบบ่ายจอยให้เด่น 65 วิ่งรูดถ้าพี่ๆ FC คนใดเอาไปเป็นแนวทางของวันที่ 14เนาะจ้าก็ถือว่าสิเข้าเต็มๆจ้ารอบเช้าเนาะจ้าผลออก 034 2ตัวล่างออก 74เป็นผลของวันที่ 14เนาะจ้า 74จอยเข้าตัวกับ 47เนาะจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งของเฮานี่สิเข้าเต็มๆบนล่างเนาะจ้ารอบบ่ายเนาะจ้าผลออกบน 959 2ตัวล่างออก 4959 รอบบ่ายเนาะจ้าบน59จอยเข้าตรงๆเนาะจ้าผลของวันที่ 14เนาะจ้าสำหรับวันที่ 15 เดือน 2จ้าคำเตือนให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจ้านิเคอิเช้าบ่ายวันที่ 15จ้าเด่นเช้าจอยให้เด่น 7 6 รูดจ้าเด่น 7 เด่น 6 วิ่งรูด 7 มี 70 73 76 79 79 6 มี 60 62 65 68 68 บ่ายจ้า เด่นบ่ายจอยให้เด่น 5 4 วิ่งลูดจ้า 5 มี 50 53 57 57 59 59 4จ้า 4มี 40 41 46 46 48 48ตัวเน้นจ้า 46จ้า อันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะจ้า ถ้าเกิดว่าพี่ๆ FC คนใดมักตัวใดก็สามารถเลือกได้เนาะจ้า ใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้า 62ไปกลับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆ FC จ้า บางครั้งอาจจะเข้ามาก บางวันอาจจะเข้าน้อย เข้าบ้างหลุดบ้าง จอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า ขอให้พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้า เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปจ้าสำหรับคลิปนี้จบเพียงส่ำนี้จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า